สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยมาพ้อคนพิเศษแล้วเด้อนะครับมาให้โค้งสุดท้าย นะครับก็ขอ แนวทางนำเล่าให้นะครับสำหรับพ่อเมาเด้อนะครับ เพิ่นก็สิให้โชคพี่น้องใส่ปีใหม่เด้อนะครับลองเบิ่งนะครับ
เออได้เลขสองตัวเลย
อ่าอย่าเฮ็ดสองตัวเด้ออย่าเมาเด้ออย่าเฮ็ดหลายพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าขอนำเมาแน่ใหญ่แล้วเขียนสามตัวถอมันหลายตัวแล้วว่าให้เขียนเลข นะครับ เลข สองตัวจักสี่หลักพ่อเนาะ
อืม
เอาสี่หลักเด้อพ่อเมาเด้อ อย่าให้หลายพี่น้อง เอฟ ซี ซื้อน้ำบ่ไหว มักตัวใดก็วงกลมไปพอพังดีเด้อ อืม มักตัวใดวงกลมน้ำแน่นะครับสำหรับ พ่อเมานะครับ อืม
อ่าชัดเจน
อืม เพิ่นกำลังเขียนกำลังพิจารณาให้นะครับ โอ้นะครับนำเมาให้มาเลขสวยนะครับ
อ่าชัดเจนละมา
แต่
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสาม
อ่า มักตัวใดบ้าเนี่ย
เอามาตัวไหนสี่ให้เพิ่นเบิ่งดูบัดนี้เอามือสี่เด้อ
ไม่ใช่
ที่ไปนั่นเดี๋ยวมันสี่
อ่า อ่าอ่า
สองสามสี่
เออ
เอาอีกรักหนึ่งเอา
ว่าพ่อละ
เอาที่รักดิ
สิรักพ่อ เอาหลายรักหลายถอดพี่น้องซื้อน้ำมาไว้
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสาม
มักอะไรบ้าเนี่ย
มักตัวไหนบัดนี้สี่เบิ่งดูอันเดียว
แล้วก็ที่ซื้อไปเบิดนะ
ซื้อไปเบิดบ่
ซื้อหมดอยู่แต่ว่าตัวมักมันมีตัวเดียว
ซื้อมักมักเบิดแล้วนี่
ผมมักเบิดเลยเนาะ
มักที่รักนี่
เอานะครับสีรักมันว่า
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสาม
แสดงว่าติดเจ็ดตัวเนี่ย
เออย้อนบ่ได้เมียหลานมักหลายคน
แสดงว่ามักเจ็ดด้วยนะวันนี้เนาะ
ว่า
มักรักเจ็ดเด้อนะเมานะครับ
เลขเลขเลขหาได้
อืมเลขหาเด้อนะครับเพิ่นว่า เดี๋ยวคุยกันว่าตั้งสิขึ้นตัวเลขนะครับ
ว่า
เพราะว่ามันสะได้เวลาเด้อนะครับเดี๋ยวพี่น้อง พอเมาสีแดงหนีก่อน นะครับ
ตัวไรนี่ลงเดี๋ยวเราจะอยู่
อ่า เออกินขนมก่อนกินขนมก่อนอ่า
มึงก่อน
น้ำมันมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะไปให้นั่นเด้อ
ว่าว่าจะไปแบกเพียงได้วัน
โอ้แข็งแรงเนี่ย
เออ
เอา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเออนะครับพอหยุดปีใหม่น้ำมูเลยบ่เห็นงานเนี่ย
เออบ่ทันได้เรียนน้ำมูเนาะ
ท่านหยุดเนาะปีใหม่เนาะบ่หยุดเนาะทำงานเพื่อเอาเนาะ
อ่า เออ
น้ำเมาคนใคร
กินเหล้ายี่ห้อใดมาหุ่นดีแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ
ฮะ
กินเหล้ายี่ห้อใดมาหุ่นดีแท้
เนี่ย
กิน สี่สิบเนาะซอยขาวเนาะ
ว้า
กินนี่แต่ยังเมา
สี่สิบปี
กินนี่บ่
โอ้
บางเทื่อก็กินด้วยมัน
โอ้โดดๆเนาะแก้เมื่อยเนาะ
แก้เมีย
ซิมน้อยๆอย่าไปซิมหลาย
เฮ็ดเวียกเมื่อยต้องกินว่าพอเมาอ่านะ
เออปวด เอ็นปวดเอ็นนี่นะ
เอาน้ำปวดเส้นไปเรียนนั่งกินนะครับ
เออ
อืมช่วงนี้เราก็ ปกติเด้อนะครับน้ำเมาแต่ว่าเราปกติเราเขียนเลขกับแม่นคือเก่าเด้อนะครับ ก็เลยแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องคือเก่าตามมาแล้วเขาสุดท้ายคนพิเศษ
ตัดอ้อยให้ผู้ใดก่อน
อืม
เฮ้ยช่วยเพียงเลย
ย่ามไปสวนอ้อยมีคนขอเลขบ่บ่
คนดังเด้พี่เมาเนี่ย
ว่ามีดอกมือวานนี่มีแต่แพ้วมาขอ
เด้ได้ว่าให้เพิ่นว่าให้ตัวใดว่า
เออ
ท่านนี่ให้ท่านนี่เขียนให้เพิ่นอยู่
ให้เพิ่น โอ้บ่เขียนเนาะต้องเขียนให้เนาะ
ว่ากันฝันดีบอกไงว่าซั่น
เด้
เออ
ฝันไปหั่น
ฮะ
ไปฝันบ่บัดนี้
เพิ่นฝันเหรอ
เอ้าบ่นอนสิจังว่าบ่ฝัน
นอนอยู่มันยังไง จะว่าฝันไปยังไง
อืมจำว่าได้ที่ว่าได้จี
คือบ่ได้ มันมันบ่ฝันเกี่ยวเลขมั้ย
อืมเอาฝันเกี่ยวเลขเด้อนะครับสำหรับนำเอาคนพิเศษ
เด้อ
เดี๋ยวมาเลยช่วยตัวเลขให้เบิ่งเด้อนะครับของเพิ่น เพิ่นเขียนกับลายมืองามปัน
ผมเออ
คุณหมอเนี่ย
สองเก้าสองวัน
<laughs> ลายมืองามฟัน
สองห้าหกเจ็ด
ลายมือปานคู่วะ
ปันคู่เนาะพอเนาะ
ห้า
เออขึ้นบอกไว้ยังสิว่า
เออ
ลายมืองามปันคู่เนาะนะครับ สำหรับนำเอาคนพิเศษเด้อนะครับอันนี้ก็เป็นเลขพอลี่นะครับก็เบิ่งนะครับ อืม มีตัวเขาว่าบ่ได้ห้าน้อยมักตัวใดห้าน้อย
สี่เบิ่งดูหาน้อยมักตัวใดนำบ่
ฮะ
หาน้อยมักตัวใดนำสี่มึงดู
นี่ก็มีสี่ตัว
โอ้ยซ้ำนั่นนอนเหลียว
เลขน้อยไหม
เรียกหาน้อยแม่น
มักตัวใดมักตัวใดมักคู่ใต้บ่
สี่สองห้าเจ็ด สามหกสามสอง
มันคนละมือกันดอกนั่น
เออว่านั่นมักตัวนั้นชี้ตัวนั้นไหมชี้บอกว่าสิได้เงินมื้อนี้ไหมนี่ไหม
นี่แหมอันนี้ของมือนี้
ข้างหน้ามีไหมข้างหน้ามีไหมมักตัวใด
นี่ของมือนี้
นี่จ้ะ สามหก สามหกสามสองสี่สองห้าเจ็ด
เอาแล้วก็บอกบนก็เอาออกบนตัวตัวแล้วเนาะ
ออกมาสิตัวบัดนี้คักบัดนี้
โอ้
เอาเนาะครับน้ำเมาก็เขียนให้แล้วเด้อนะครับ นี่เดี๋ยวเอาเบื้องลายมือน้ำเมาก็ต้องคอยเป็นลายมือหมอรวยเนาะ นี่เด้อนั่นน้ำเมาให้มานะครับคือ เจ็ดห้าเด้อเพิ่นบอกว่าเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดสามนะครับสำหรับน้ำเมาคนพิเศษเด้อนะครับ มื้อนี้เพิ่นว่าปกติแต่ว่าเพิ่นเขียนเลขให้นำได้ก็แม่นคือเก่านะครับตามที่หมอรวยสัมผัสมาตลอดนะครับน้ำเมาเนี่ยเราเขียนเลขชุดของเราเนี่ยมักจะแม่นนะครับบ่แม่นบ่แม่นเด้อนะครับแต่ว่าที่แน่ๆลองซื้อมื้อนี้ก่อนก็ได้เด้อนะครับอ้าวมันตรงกันเด้อพอ มีตรงกันเด้อ
ห้วย
อืม
สร้างมาไปตรงกันกับคนบ่พอใช่ไหม
<laughs> นำไว้เลขแล้วแม่นเด้อพอห้าน้อยแม่นเด้อเพิ่มเมาเนี่ยมักจะหับเลขห้าน้อยแม่นนะครับหาเราให้เขาซื้อก่อนเลยห้าน้อยพิเศษตามที่หมอเลยจับ
เห็นมากินข้าวไป
จับประจำเรามาแล้วเป็นสัตว์นะครับ
บ่บ่เลยแจกบ่
อืม
มัน
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับแนวทางคนพิเศษในงวดนี้นะครับ บอกซี่ตัวใดกับว่าซี่ว่าเบิดละซี่ตัวนี้มันว่า นับพี่น้องมาตัวใดก็เรียกเอาเด้อนะครับเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสามเด้อนะครับเป็นแนวทางคนพิเศษโค้งสุดท้ายนะครับพอแล้วเด้อนะครับตามหาบักลายมือก็หากันบ่พอจักเทีย เพิ่งจะพอมานี่นะครับขอเลขแนวทางเล่าเลขชุดนะครับสี่ตัว นะครับเพิ่นว่าให้ตามนี้ละพี่น้องเด้อนะครับ ให้เฮา ผู้ที่ว่าหลายตัวให้ซื้อตัวแรกๆที่เราบอกนะครับคือเราบอกเจ็ดห้านะครับรอมากกับเจ็ดสี่เนี่ยแหละนะครับ สังเกตง่ายๆดอกน้ำเมาคนพิเศษนะครับ ให้บ่มีตัวซื้อซื้อตัวแรกๆที่เราเขียนนะครับ เมาเลยก็คือว่ามักเจ็ดห้าน้ำเล่าเนาะให้เราสี่ก้อนหมูเนี่ยนะครับ ให้เราเขียนก้อนหมูมักจะเป็นตัวที่มักจะออกนะครับ ก็ลองเบิ่งนะครับผู้ใดอยาก มีโชคาสลองเสี่ยง ทางน้อยก่อนก็ได้เด้อนะครับมักส่วนใหญ่เรามักออกน้อยพิเศษเด้อนะครับสำหรับเมาคนน้ำเมาคนพิเศษเฮา เรามาแบ่งปันด่วนๆนะครับ ให้โชคให้หมานน้ำเพิ่นเด้อนะครับน้ำเมาคนพิเศษ มื้อนี้จะไปรับจ้างว่าซั่น
เออ
ไปรับจ้างหยังก็พ่อเมา
เออ
ขึ้นเฟี้ยงบ่
ยัง
แต่ยังหัวไปกินเขา
นี่ไก่
ปิ้งไก่เนาะ
อืม
อืม พ่อเมาก็ได้ปิ้งไก่เด้อนะครับ อยากกินเพิ่นมักกินไก่นะ
อืมอืม
อืม หมอรวยก็ เบิ่งกันนะครับ ว่าพอเมาได้ยัง โอ้ขอมองกันตัวนี้
โอ้
เป็นได้แล้วพ่อเมา
ว่าคันเข้าห่มก็เป็นสีหนาวๆพี่
เนาะ
นะ
คันออกแดดก็เป็นสีอุ่นๆร้อนๆอยู่จักหน่อยแต่ว่ามันสิอุ่นแล้วว่าหลายกว่า
น้ำเมานี่ ปกติแล้วนั่นเราจะบอกเลขแม่นช่วงบ่ปกตินะครับ แต่ว่าเราปกตินะเขียนเลขแม่นเด้นะครับ ก็หลายเที่ยแล้วที่มารวยแล้วเขียนให้ มักจะเข้าอยู่
เมื่อวาน เว้าเล่นกันอยู่แล้วว่ามัน
อืมว่าเป็นยังเป็นยังอ่า
อืม
นะครับช่วงนี้ท่านโชว์ตัวเลขนะครับ อืม สูบวันสูบยาพัดเด้อห้ามสูบเด้อ
อัน
ไปวิธีบ่มักสูบยา
จังพอยัง
เออ
เว้านี่
พัดได้
บางบางอย่างก็เอานำได้บางอย่างก็เอานำบ่ได้ครับเพราะฉะนั้น
เออ เขียนสูบยาวอ่ะ
เวลา เอาอันตัวอย่างคนอื่นก็เฮาก็เลือกเอาในสิ่งที่มันดีๆคนดีเขาก็มีคนบ่ดีเขาก็มีแนวดีของเขาอยู่
เออ การสูบ
แต่ว่าเราอย่าไปสูบยาคือเพิ่นสุขภาพ
อ่า เสียสุขภาพเนาะพอรีว่าสูบเทียนวะ
บ่ครับ
เป็นบ้าบ่หัดบ่
เราบ่กินยาบ่สูบมาแต่ใด
อืมครับ เอาสำหรับพี่น้องขอสรุปแนวทาง น้ำเมาคนพิเศษเด้อนะครับโค้งสุดท้ายเพิ่นเพิ่นให้มาเลขสี่คู่นะครับเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสามนะครับมาเลยตามไปแล้วเด้อนะครับคนพิเศษโค้งสุดท้ายให้มาสี่คู่นะครับ เพิ่นให้มาเจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดสามให้โชคให้มานกันนะครับในวันนี้ สำหรับน้ำเมานะครับ เด้อนะครับ อืม บอกเลยก็ตามหาจนเจอแล้วคนพิเศษนะครับ พี่น้องซี่ก็บอกหลายคนอยู่ตามไปแน่นะครับก็ว่าจะพอกันมื้อนี้ล่ะนะครับให้โชคให้มานกัน มันก็สิไปรับจ้างมื้อนี้เด้อนะครับน้ำเมา อ้าวขอบคุณหลายๆครับสำหรับน้ำเมาคนพิเศษแห้งๆปังๆครับ